สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวันที่แล้วก็เวลานะ เริ่มต้นเลยเรามาดูตัว format ของวันที่และเวลาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรูปแบบ format ของวันที่ที่ใช้กันอยู่นะคะ ในเครื่องของทุกๆคนจะมีใช้นะคะ อยู่ที่ว่าใครจะใช้รูปแบบไหนนะคะ ก็จะมีที่เป็นแบบ dd slash mm slash yy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีขีดมีอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้จะเป็น format ในรูปแบบของวันที่ ส่วนตัวฝั่งนี้นะคะที่เป็น HH MM SS เนี่ยนะคะ ตัวนี้จะเป็น format ที่เป็นรูปแบบของเวลา สังเกตได้เลยนะคะว่ารูปแบบของเวลาสิ่งที่จะเป็นตัวคั่นเนี่ยมันจะเป็นตัว colon นะคะ จะเป็นตัว colon นะ เวลาที่เราจะเขียนเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถพิมพ์ตัวเลขใส่ colon แล้วก็ใส่ตัวเลขนาทีอะไรอย่างเงี้ยได้เลย มันจะเป็นเวลานะคะ มาดูตรงนี้จะเห็นว่ามันมี Control บวก semicolon ฝั่งนี้คือ Control Shift บวก semicolon คืออะไร มันคือสูตรที่ใช้ในการดึงข้อมูลที่เป็นวันที่ปัจจุบันแล้วก็เวลาปัจจุบันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเขียนสูตรอะไรเลย สมมุติหนิงเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้จากนั้นกด Control นะคะ แล้วก็กด colon นี่เห็นไหม วันที่มันก็จะโผล่ขึ้นมา ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เวลาก็คือกด Control Shift แล้วก็กด colon นี่ เวลาก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ นี่เห็นไหม ง่ายๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะเรียกดูวันที่ปัจจุบันหรือเวลาปัจจุบันนะอ่ะโอเค มาต่อกันที่ตรงนี้ค่ะ มันจะมีตัวข้อมูลหรือตัวเรียกว่าอะไรคะ ตัว Function ที่จะใช้ในเรื่องของวัน แล้วก็ Function ที่จะใช้ในส่วนของเวลา เรามาดูในฝั่งของวันก่อนนะคะ Function ที่จะใช้ก็จะมี day มี month มี year แล้วก็มี date นะ Function นี้ใช้ยังไงนะคะ Function นี้ใช้ยังไง คือแบบนี้ ตัวที่เป็น day นะคะ มันจะใช้ในการดึงข้อมูลที่เป็นวันออกมานะ ดึงออกมาจากวันที่ มันนะคะ มันก็จะใช้ดึงข้อมูลนะ ที่เป็นเดือนออกมาจากวันที่ แล้วก็ year ก็จะใช้ในการดึงข้อมูลวันที่ออกมาดึงข้อมูลปีนะคะ ออกมาจากวันที่ ส่วน date ใช้ยังไง date คือการรวมข้อมูลระหว่างวันเดือนปีให้กลับมาเป็นวันที่ปกตินะคะอาจทำยังไงมาลองดูมาลองดูนะคะ สมมุติว่าหนิงจะดึงวันที่จากช่องนี้นะคะ ดึงวันจากช่องนี้ก็จะใส่เท่ากับ เท่ากับ day เลือกช่วงข้อมูลปิดวงเล็บค่ะ แบบนี้นะ มันก็เหมือนกันนะคะ มันก็เหมือนกัน นี่ year ก็เหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันก็จะถูกดึงออกมาว่าวันที่นี้วันคือวันที่ 7 เดือน 5 ปี 2024 นะคะ แล้วก็ถ้าจะต้องรวมกันนะคะ ให้กลับมาเป็นวันที่เหมือนเดิม ก็คือเราจะใช้ใส่เท่ากับ date แบบนี้ พอคลิกเข้าไป Excel จะบอกว่าให้เอาปีมาก่อน คลิกปีค่ะ ใส่คอมมาขั้นไป มันค่ะ คอมมาขั้นเข้าไปค่ะ day จากนั้นครบแล้ว enter เลย เห็นไหม มันก็จะรวมกลับมาให้เป็นวันที่เหมือนเดิมนะคะอ่ะมาดูกันในฝั่งของเวลาบ้างนะคะ เวลามันก็จะมี hour นะคะที่เป็นชั่วโมง มี minute นะคะที่เป็นนาที มี second ที่เป็นวินาที แล้วก็มี time นะคะที่เป็นเวลา ใช้เหมือนกันเลยค่ะ hour minute แล้วก็ second ใช้ในการดึงชั่วโมง ดึงนาที แล้วก็วินาทีออกมาจากเวลาปัจจุบันนะคะ ส่วนตัว time จะเป็นตัวที่ใช้รวมข้อมูลนะคะ รวมชั่วโมง รวมนาที รวมวินาทีให้กลับมาเป็นเวลาปกตินั่นเองนะเริ่มต้นกันเลยนะคะ ใส่เท่ากับ HOUR แบบนี้เลย นี่ ได้จำนวนชั่วโมงและเป็นเวลานะคะอ่ะจากนั้นนาทีนาทีใส่ minute เลยนะคะ แล้วก็วินาทีค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราก็จะได้ชั่วโมง ได้นาที ได้วินาทีนะคะ จากนั้นถ้าสมมุติว่าจะเอากลับมารวมกันก็ใช้ time มาเขียนนะคะ เท่ากับ time พอคลิกเข้าไปเห็นไหมคะ Excel จะบอกว่าให้ไปเอาชั่วโมงมาก่อนนะ แล้วก็ไปเอานาที แล้วก็ไปเอาวินาที ก็คือไปเอาชั่วโมง ใส่คอมมานะคะ ใส่นาที ใส่คอมมา ใส่วินาทีค่ะ นี่ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือ Function ที่เกี่ยวข้องกับวันที่แล้วก็เวลานะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ